ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆกับทั้งคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ
หรือบนอินเทอร์เน็ตหรือบนคลาวด์อะไรก็แล้วแต่เราก็จะแนะนำแต่วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการใช้
นี่ ครับผม
Windows ครับ
โอ้โห
Windows 11 แต่ว่าอันเนี้ยเป็นคำถามที่ทุกคนจะต้องอยากทำเวลาใช้คอมพิวเตอร์
มาเลยครับ เป็นไงครับ
เปลี่ยน background เป็นรูปลูกมั่ง รูปลูกชายมั่ง รูปลูกสาวมั่ง
หืม
รูปหลานมั่ง เปลี่ยน background ในมือถือคุณก็เปลี่ยน
โอ้
ไม่เชื่อคุณลองดูมือถือของคนข้างๆคุณดูสิ
เหรอ
จะเปลี่ยนต้องเป็นรูปใครสักคนหนึ่ง
เหรอครับ
หรือถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานก็อาจจะเป็นสุนัข
ลูกแฟนนี่
รูปแฟนนี่บางคนก็ใส่ใส่ไว้ก็ดีนะครับ
<laughs> เหรอ
น่าจะดี
หรือบางคนเป็นคนเจ้าชู้ไม่กล้าใส่
ไม่ทราบครับผมไม่ใช่
ก็เอาไว้มีโลกสองใบ
เป็นไปได้ หรือจะเปลี่ยน
<laughs>
background ตอนที่แต่ละคนก็แล้วแต่ได้ทั้งสิ้น
โอ้โห
แต่การเปลี่ยน background เนี่ยบางคนชอบ เพราะว่ามันทำให้ทำงานแล้วมีความสุข
ครับ
นะครับ แล้วก็การบางคนก็จะเปลี่ยนเป็นรูปท่องเที่ยว
ฮะ
เวลาที่เราไปเที่ยวที่นู่นที่นี่โอ้บรรยากาศสวยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยน background ใน Windows แล้วกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หน้าจอนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเนี่ยไม่ต้องกดที่ Start Menu ครับ คลิกขวาที่หน้าจอครับ
โอ้
พอคลิกขวาที่หน้าจอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปกติเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย แต่ให้เราเลือก
ครับ
Personalize ครับ
นี่ personalize คือปรับตั้งความเป็นส่วนตัว
Personalize อันนี้ครับ ใช่ครับผมเรากด Personalize เสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้ไปที่ Background ครับ
นี่โอ้โห
ตัว Background นะครับ ตัว Background เสร็จเนี่ยจริงๆเนี่ยของ Microsoft เองอ่ะเขาจะมีให้เลือกพอสมควรนะ
ครับ ใช่
เราสามารถเลือก Background ได้หลากหลายนะครับ
นี่พี่เอาลองเปลี่ยนให้ดูสักนิดนึงไหม
สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเอารูปของเราเองมาใส่นะครับ
นะ
แต่รูปอาจจะไม่สวยนะครับ
ครับ
วิธีนี้เราลองเปลี่ยนรูปก่อนสมมติเปลี่ยนรูปที่เขามีอยู่
ครับ
background ก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เลย
นี่ก็เป็นตัวโลโก้ Windows นะที่แบบว่าบิดเป็นรูปต่างๆแล้ว
คลิกขวา Personalize Background แล้วเราก็เลือกรูปอื่นก็ได้เดี๋ยวลองรูปพระอาทิตย์ป่ะหรือรูปอะไร
ฮะ
แค่นี้เองเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ background ก็จะเปลี่ยนเลย
อันนี้ เป็นออโรราชนิดหนึ่ง
นะครับไป Personalize เหมือนเดิมนะครับ
โอ
แล้วถ้าเป็นรูปที่เราต้องการเราก็
้
browse photo ครับ
ครับ
เลือกรูปที่เราต้องการในโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปไว้ครับ
อ่า
อย่างบังเอิญในตัวอย่างเครื่องผมเนี่ยบังเอิญผมทำเรื่อง security
ครับ
เรื่องทำ present security ก็จะมีรูปเกี่ยวกับกุญแจ
โอ้
รูปเกี่ยวกับ network security อยู่ปุ๊บผมเลือกมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บพอมาปุ๊บเลือกแล้ว
ฮ่า
background ก็จะเป็นกุญแจอย่างนี้เลย
นี่เท่เลย
นี่ก็คือเป็นรูปที่เราทำไว้
ครับ
แล้วเราก็มาทำเป็น background นี่ก็คือการใช้การทำ
ครับ
background ในตัว Windows ครับต่อมา
ครับ
อีกเทคนิคหนึ่งซึ่งเวลาที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะใช้คอมใช้ Windows
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้ Chrome กันใช่ไหมเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแนะนำใช้
ครับครับ
Chrome กัน
ครับ
เพราะว่าให้ลองไปเล่นโปรแกรมตัว Microsoft Edge สมัยใหม่เขาเรียก Microsoft Edge ใช่ไหมครับ
ฮะ
เดี๋ยวดูหน้าจอนี้นะครับสังเกตดูทางซ้ายเนี่ยจะมีตัวโลโก้เป็นสีฟ้าๆหรือเปล่า
ครับ
ตัวนี้ Microsoft Edge ที่มากับตัว Windows ครับ
ครับ
เราก็ double click เข้าไปนะครับ
ครับ
พอ double click เข้าไปเราก็เข้าเวลาเราจะเข้าเว็บไซต์อะไรเราก็พิมพ์ลงไปถูกไหมครับ
อ๋อนี่วิธีการใช้เบราว์เซอร์ละ
ใช่เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ
มาละมาเบราว์เซอร์ละ ครับผม
เราก็พิมพ์เข้าไปอันนี้ผมยกตัวอ้ย่างสมมติถ้าท่านผู้ชมอยากลองเข้า
โอ
ETV สมมุตินะครับ
นี่นี่นี่
ETV ก็กดเข้าไป
ว้าวนี่
นะครับก็เป็นรูปเว็บไซต์เลยแล้วก็กดเมนูเข้าไปได้นะครับ
ครับผม เข้าไปข้างในเว็บไซต์ได้นะครับ
นี่คือเว็บไซต์เสร็จปุ๊บเราสมมุติว่าตัวอักษรมันเล็กไปครับ
ฮะ
ตัวอักษรมันเล็กไปเราสามารถที่จะเลื่อนข้างบนนะจะมีรูปแว่นขยายอยู่ครับ
ครับ
ให้กดบวกครับ พอกดบวกปุ๊บมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นครับ
ตึ๊ก
กดแว่นขยายนะครับแล้วก็กดบวกครับบวก
หุย โอ้ตัวใหญ่ขึ้นทันที
บวกมันก็ขยายขึ้นเรื่อยๆอันนี้ผู้สูงวัยน่าจะชอบนะ
โอ้โห
ตอนแรกอ่านไม่เห็นตอนนี้ผมเริ่มอ่านเห็นแล้วครับ
นี่ ตอนนี้ถอดแว่นได้แล้ว
<laughs> เนี่ยตอนนี้ก็คือหน้าตามันไม่สวยแต่ว่ามันจะอ่านง่ายครับ
layout มันจะผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปนิดนึง
แต่ไม่เป็นไรสำหรับการที่ใช้ทั่วๆไปโดยส่วนตัวถูกไหม
โอเคเอาพออ่านออกดีกว่า
เอาให้อ่านออกจะสบายใจกว่ามานั่งเพ่ง
ครับ
นะครับเนี่ยคือการบวกหรือจริงๆบางคนก็อาจจะใช้ปุ่ม
เห็นด้วยครับ
Control บวกก็ได้มันก็จะขยาย
โอ้ ครับ
หรือถ้าบางทีเราสับสนแล้วก็กด reset กลับมาก็ได้นะครับ
ครับ
ให้มันเป็นไซส์ปกติซึ่งผมใช้บ่อยนะครับตอนนี้ผมก็ใช้บ่อยถึงแม้จะยังไม่สูงวัย
ขอแนะนำ shortcut คีย์บอร์ดสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับยังไงครับใช้
ถ้าเราอยากจะซูมขยายนะครับถ้าเรา มือพิมพ์ที่อยู่เว็บอยู่แล้วอยู่กับคีย์บอร์ด
ครับ
เรากด Ctrl บวกได้เลยครับ
Control บวกใช่ไหมครับ
ครับ Ctrl บวกครับพี่ออลองกดดูครับ Ctrl บวก
เดี๋ยวผมลองไปหน้าเว็บไซต์สักอันหนึ่งอันนี้นะอันนี้นะ
ไปหน้าเว็บไซต์จริงๆได้
หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ
นี่นะครับลอง Ctrl บวกดูครับ
นะครับหน้าเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมกด Control แล้วก็บวกนะครับ
Ctrl บวก ตึ้งเห็นไหมจะขยาย
แต่ว่ามันจะเพี้ยนสเกลมันจะเพี้ยนนิดหน่อย
มันจะเพี้ยนมันเพี้ยนอยู่แล้วไม่ว่าเรากดด้วยวิธีไหนมันจะเพี้ยนถ้าอยากจะขยายกลับ zoom out ก็ Ctrl ลบ
Control ลบครับตอนนี้ผมกด
ครับ
Control กับลบอยู่นะครับ
ครับ
นะกด Control บวก Control ลบเนี่ยจะช่วยเห็นไหมตอนแรกมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม
ใช่
ตอนนี้เริ่มอ่านออกเริ่มอ่านง่ายอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ
ครับผม ครับ
การซูมอะไรตรงนี้ผมว่าก็สะดวกดีเวลาที่เราเข้าเว็บไซต์แล้วเราต้องไม่ต้องเพ่งครับ
ครับผม
ไม่ต้องไปขยายแว่นต้องไปอะไร
ได้ครับ
นะครับผมโอเค
นี่ครับและทั้งหมดนี้คือปังแน่แค่ทำตามนะครับวันนี้จะมาสอนเรื่องของการเปลี่ยนพื้นหลังบนหน้าจอบน Screen Saver แล้วก็การเปิดใช้งานเบราว์เซอร์
ครับ ใช่ครับผม
จริงๆใช้งานเบราว์เซอร์ยังมีอีกเยอะ
อีกเยอะเดี๋ยวเราจะค่อย
นะฮะมีเรื่องของ Add-on มีเรื่องของ Plug-in อะไรอีก
ๆมีอีกเยอะครับ
เราจะเพิ่มความสามารถเข้าไปได้เดี๋ยวจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ